สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทุกคนนะจ้า มากินข้าวแลงนำเพชรอีกแล้วจ้า มื้อนี้เพชรได้ตาหน่อยเฮ็ด ผัดกะเพราหน่อไม้ส้มใส่หมูสับหรือเนื้อสับบุ แล้วก็ตาหน่อยต้มขาหมูอีกแล้วพี่น้อง มาจ้าพี่น้องกินข้าวนำกันจ้า ต้มขาหมูให้เมียกินอีกแล้ว เพชรมักหน่อไม้ส้มแหมพี่น้อง มักกิน หน่อไม้ดอง กินแล้วก็ บ่ดีเท่า สำหรับผู้หญิงเท่าใด เฮ็ดใส่หยังก็แซ่บหน่อไม้ส้ม แกงใส่ไก่ แกงใส่ปลา มาชิมมึงดู ไข่แน่ ป้อนข้าวให้เนเน่อาบน้ำให้เนเน่แล้ว ก็แม่ก็จังได้กิน กินข้าวแล้วก็จังสิอาบน้ำนะพี่น้อง เพิ่นเขียวเข้าห้องตะเวน เพิ่นหิวนอนที่ไหนบ่แม่นเชิงหิวนอนอยากเข้าไปเล่น อยู่ข้างนอกมันร้อน ข้างนอกก็เปิดพัดลมเอา ผลเสียงเพิ่นหัว เพิ่นเล่นกับพ่อเพิ่น พุ่นละให้ อยู่ดีมีแฮง หาเงินคล่องๆ ก็จังติดแอร์ข้างนอก ถ้าถามว่ามันจำเป็นบ่มันก็บ่จำเป็นหรอกพี่น้อง มันก็จำเป็นตอนมีแขกไปไทยมาญาติมาเยี่ยมพุ่นละ เพราะว่า ยามมื้อวันเราก็บ่ได้มาอยู่นี่อยู่แล้ว เราก็ อยู่แต่ข้างนอก มันก็ลมธรรมชาติอยู่แล้วเนาะพี่น้อง ยามมื้อแลง ถ้าบ่เบิ่งโทรทัศน์ก็เข้าห้องเลยค่ะ เปิดแอร์ในห้อง เราบ่ค่อยได้มาอยู่ห้องโถง มาอยู่ก็ เล่นเป็นพักๆ ค่ะ ก็ถือว่าช่วงนี้มันยังบ่สำคัญ เท่าใด ก็พออยู่ได้เนาะพี่น้อง ก็บ่ร้อนปานใด แต่ถ้าหน้ามันร้อนร้อน ถ้ามีญาติพี่น้องมาเยี่ยมมายาม ก็อยากติดให้เพิ่น นอนเย็นเย็นคือกัน เว้าแล้วก็พู้นละ บ่ได้ ว่าสิเฮ็ดเดี๋ยวนี้ดอกเนาะพี่น้อง ค่อยค่อยเฮ็ดไปละบ้านเรา บ่รีบบ่ร้อนดอก มีส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะพี่น้อง ทะเยอทะยานหลายบ่ดีดอก เอาแต่ส่ำเจ้าของไหว ทะเยอทะยานหลายเดี๋ยว มันสิทับเจ้าของ ทับเจ้าของในที่นี้ก็หมายถึง ไปเป็นหนี้เป็นสิน ญ้อนความอยากได้ สำหรับเพชร เพชรถือว่าอันไหนที่มันบ่สำคัญ อันไหนที่มันบ่จำเป็น เพชรก็สิบ่เอา
หัวเว้ย แซ่บบ่
ถ้าอันใดมันจำเป็นจั่งซี้ที่เราสิต้องใช้ต้องนี่ เราก็ ต้อง เอาก่อน เฮ็ดบนพื้นฐานใน บ่ต้องเดือดร้อนไผ เท่าที่แรงเราไหว ครับ เพชรถือว่าเพชรก้าวมาได้ฮอดส่ำนี้ เพชรก็ถือว่าเพชรประสบความสำเร็จไปได้ครึ่งหนึ่งแล้ว ไปได้เกือบเต็มร้อย มีซุอย่าง ถึงเขาสิบ่มีหลายคือคนอื่น มีส่ำนี้เพชรก็ภูมิใจเด้พี่น้อง เพชรถือว่าอย่างน้อยๆมันก็เป็นความภูมิใจของเรา เราบ่ได้เป็นหนี้เป็นสินผู้ใด อย่างน้อยๆเราก็มีบ้านอยู่ว่าซั่นเถาะ ถึงเอาเพชรเว้าอีหลีเด้อพี่น้อง ขนาดเพชรอยู่ห้องเช่าเพชรยังมีความสุข เพราะว่ามันได้อยู่กับคนที่เรารัก มันได้อยู่กับคนที่ช่วยอิหยังก็เขาเอิ้นน่ะ มัน balance กันแหม มันได้อยู่กับคนที
มานี่มานี่
่หวังดีต่อเรา ได้อยู่กับคนที่เรารักพ่อแม่ลูกจั่งซี้ ถึงสิเป็นห้องแคบๆ คือเพิ่นว่าล่ะ
มา
นะ อิหยัง ห้องน้อยๆ แต่อยู่แล้วมีความสุข บ้านหลังใหญ่ๆ อยู่แล้วบ่มีความสุขก็ส่ำนั้นล่ะพี่น้อง คือจั่งบ้านเพชรเนี่ย เพชรยอมรับเดะ หลังน้อยก็บ่น้อยเท่าใดดอก ก็ใหญ่เติบอยู่ค่ะ แต่ถ้าสำหรับคนรวยๆเพิ่นก็สิหลังน้อยนะ
เดินไปหาแม่
เพชรก็มีความสุขเด้พี่น้อง
เดินไปหาแม่
เฮามีความ
แม่
มานี่มานี่ มาทุจ้าป้าป้านานาก่อน ทุจ้า ทุจ้าป้าป้านานา ทุจ้าก่อน ใส่แมส <laughs> ใส่แมสเล่นฮอดในบ้านพุ่นเด้อยู่นำกันสามคนพ่อแม่ลูก
มันหายใจไม่ออกพี่นี่
สำบายใจ
ปลดก่อนมันหายใจไม่ออกไม่ต้องใส่หรอกไม่ต้องใส่
อย่างน้อยๆเราก็ได้อยู่บ้านเจ้าของ อย่างถ้าอยู่นำปู่นำย่า
มาเข้าทางนี้
ค่ะถามว่าสำบายใจบ่มันก็สำบายใจแต่ว่ามันบ่เป็นส่วนตัว
เอาพ่อเก็บออกให้
อันนี้อยู่บ้านเราเราอยากเฮ็ดหยังเราก็เฮ็ดได้แหมพี่น้องเราอยากนั่งเราก็นั่งเราอยากนอนเราก็นอน
เข้าได้ไหม มา ร้อนเหรอ
อย่างน้อยๆก็ผัวจ่มส่ำนั้นล่ะคนอื่นบ่จ่ม <laughs>
ร้อนเหรอ
จ่มดีดีอร่อยไปเอาน้ำมาให้แม่กินไปแม่อิ่มแล้วไป
เอาน้ำไปแม่ไป
เอาน้ำมาแม่กินหน่อยเด้อแม่หิวน้ำ
พัดน้ำไม่สมแซ่บปะ
ครับ
ขาหมูเปียปะ
พอดี
พอดีแนวไหน
บ่เปื่อยมากบ่แข็งมาก
ตกค่าเดียวไง พัดทำไมยังไง
ใส่มือ
ก็มีจะข่อยกินเนาะ เจ้ากินแล้วก็มีจะข่อยกิน
เอามัก เจ้าถ้า เจ้ากินบ่เบิดเจ้าอย่าเอาถิ่มนะ
เป็นหยัง
เอาไว้จะกินอีก
รอบดึกบ่ ก่อนงุ้มใหม่ในบ้านคือก่อน ป้าพี่น้องไปก่อนครับผม ลาพี่น้องไปเลย
เพชรไปก่อนเด้อจ้าพี่น้อง เพชรจะไปอาบน้ำโอ้ยังบ่อาบต้องให้เขามันย่อยก่อน ช่วงนี้รู้สึกว่าเบิ่งเจ้าของในคลิปเนี่ย อึดบะอึบะ ไปก่อนจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า